ใบเล็กมีใบใหญ่มีช่วงนี้กระเพาะหมูหนามาก
แบบนี้อันละเท่าไหร่ครับพี่หนิง
นี่250ลูกใหญ่หน่อย นี่จะเป็นใหญ่หนาหน่อยแล้วถ้าเป็นเบอร์รองพวกนี้180ไซส์จะต่างกันดูจากโตเจียมเห็นไหมไม่เหมือนกัน ได้แล้วก็จะมี โตเจียมอย่างเดียวเฉพาะหัว แล้วแต่ลูกค้าชอบเพราะช่วงนี้มันมีค่อนข้างเยอะอะลูกเล็กมีลูกใหญ่มี สวยมาก สวยถึงสวยมากเลยเอาอะไรดี หาทุกใบ
กระเพาะปลาขายไง
กระเพาะหมู
เอ้ยกระเพาะหมู
105 108 200 220 25ตอนนี้ไซส์ที่มีนะที่มีในหม้อ เนี่ยเอาประมาณไหนเราก็เลือกดู อันนี้เรียกว่ากลางๆไม่ใหญ่ไม่เล็กแต่ถ้าเน้นใหญ่หนาหน่อยก็เนี่ยฟูเมื่อกี้อย่างสวย
เออ อันนี้เท่าไหร่ ใหญ่หนาอันนี้เท่าไหร่
สวยไหม250นี่อีกใบหนึ่งอันนี้จะนุ่มหน่อยแล้วก็อันนี้กรุบหน่อยอยู่ที่เราชอบ
เอา
อันนี้แนวนุ่มอันนี้กรุบ
เอานุ่มด้วยกันเอานุ่ม
เราถึงบอก ถ้าเน้นใหญ่หนาเนี่ยแนะนำ25เท่ากันอันนั้นกรุบ
อันนี้เท่าไหร่ 25
กรุบจะออกแข็ง
อ๋อนี้กบเอานุ่มหน่อยนุ่ม
อันนี้นุ่มเนี่ยโตเจียมสวยมาก
สับให้หน่อยนะ
ได้ค่ะ ตัวเจียมเป็นหนา กินอร่อยมากเลยนะเนี่ย นานมาทีมาเลยมาซื้อเลยนี่จำเสียงได้เลยนะ <laughs> เออไม่เจอกันเป็นปีไหม
ใช่ไม่ได้มานานเลย
ใช่ไหมเออ
เกือบปีแล้วเนี่ย
เธอพูดปุ๊บนี่เสียงเธอได้ละหันเลย <laughs> ได้ครับ เธอจ๋ากระเพาะหมูสวยมากเลยวันเนี้ย เธอไม่มานานๆไม่คิดถึงกระเพาะหมูพี่หนิงเหรอ
นั่งเนี่ยมาซื้อกระเพาะด้วย
<laughs> บอกว่าไม่มานานๆไม่คิดถึงกระเพาะหมูพี่หนิงเหรอ อร่อยมากเลย แกน้ำซุปถุงเดียวพอไหม
พอ
เดี๋ยวตักให้เยอะหน่อยอันนู้นมันจะน้อย
ไม่พอ
นี่ลูกใหญ่เดี๋ยวเผื่อให้หน่อย อ่ะ
พอแล้วพอ
พอไหมพอนะ อันนี้สำหรับลูกเล็ก แล้วก็ปลาตะเพียนตัวหนึ่งนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่หนิงเอาขึ้นไซส์แล้วเธอเลือก
กลางๆก็พอ
กลางๆก็ไซส์นั้น220ถ้าเธอเอาไซส์นี้ก็เดี๋ยวเมื่อกี้ใบใหญ่พี่หนิงเอาขึ้นมาให้เฮียนะ
มีใครกินกับแม่เป็นไหม
นี่
ลูกกินอยู่แล้ว
เอานี้ไหม
จ้ะ
หนาดีด้วยอันนี้กว่า250ต่างกันอีกนิดนึงหนาปึ๊ก
ได้ได้
กินกระเพาะหมูต้องกินหนาๆอร่อย นะ น้ำพริกไทยนะ จ้ะ นานาใส่ถุงชุดนั้นเอาส่งมาให้ก่อน
นี่300ฟังมอนะ
<laughs> จ้ะ จ้ะ ครบไหม
อืมอันนี้300
300นี่25ก็เป็น55ลูก โอ้วันนี้มาเยอะ <laughs> จ้ะสแกนจ่ายได้จ้ะใบเล็กใบใหญ่
เอากระเพาะหมูครับ เอา ใบเล็ก
โอเคเล็กสุด150ตอนนี้
เอานิ่มนะ
จ้า
550ใช่ไหม
ใช่จ้า
ครับ เอาแล้วครับ
เจอไหม
ร้อยไปนะจ๊ะ
จ้าขอบคุณนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
หมูอะไรทำอะไรมาซอย
อันแน่ บอกวันนี้จะเหลือเป็นไซส์กลางกับใหญ่ซะเยอะ น่าจะเล็กหน่อยไหม
อือฮึ
หยวน อ่ะ เล็กนิ่มนะ
ครับผม
โอเค150มา เสื่อมกว่ากันหน่อย เยอะๆอ่ะ
เอา
น้ำแกงถุงนึง เนี่ยเผื่อน้ำซุปหน่อยไหม
ครับครับ
เผ็ดนะถ้าไม่ชอบเผ็ดมากแล้วเติมน้ำซุปได้เยอะ ค่อนข้างจะเข้มข้นเลย พริกไทยล้วนๆอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะ